สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพาเดินทางคือเก่านะครับ พาท่านผู้ชมครับวันนี้เดินทางมาหาพ่ออยากดัง นะครับท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นกระตากเขานะครับผม บริเวณลาน วัดนะครับชาวบ้านเพิ่นก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับผมช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับใส่รถเกี่ยวแล้วเพิ่นก็มาตากท่านผู้ชม ตากสามสี่แดดพุ่นละจังเอาขึ้นเล่า นะครับ มันนี่เดินทาง นะครับมาหาพ่ออยากดัง ชุดล็อกเก้าคู่นะครับ แม่นอิหลีได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมาสองหนึ่งตรงๆ มื่อนี้เดินทาง นะครับมาหาพ่อว่าจะมาหาปูน้ำปูบอยู นะครับท่านผู้ชมปูบอยู นะครับ เอาน้ำใส่รถมาเต็มท้ายรถ <laughs> เงียบเชียบมือนี่นะครับเอามืออื่นจังมาไหม นะครับเดี๋ยวเขาพาไปถามพ่อกันพอดีพ่ออยู่พอดี นะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะ
ป้าดแต่งตัวรอเถอะพ่อ
ป้านจะไปเตะฟุตบอลด้วย
เอาท่านผู้ชมมีน้ำใจพ่อเพิ่น
<laughs> พ่อ
อ่าเล็กๆน้อยๆเด้อพ่อเด้อ อ่า เล็กๆน้อยๆพ่อใส่กระเป๋าไว้ก็ได้พ่อ อ่า บ่าวเฒ่าบ่บ่โชคบ่หมานท่านผู้ชมแต่ว่าก็มี น้ำใจพ่อเพิ่น อืม พ่อได้ซื้อกาแฟนะพ่อเนาะหมานแล้วเนาะพ่อ
เออมัน <laughs> พ่อกับมัน
<laughs> เอา นี่เดี๋ยวพ่อจับ จับบังซี่อ่าอ้างเพิ่นแนมเอาเอาครั้งนึงจับตรงนี้พ่อเออเอาขึ้นพ่อวันนี่ สองหนึ่ง ตรงตรงๆนะครับบริมาตัวเน้นเดี๋ยวเบ้าเทาเอวงกลมให้ก่อนนี่ท่านผู้ชม พ่อเน้นหกห้า แปดเจ็ดเก้าแปดสองหนึ่งบริเน้นนะท่านผู้ชมเด้อ อ่า แต่ว่าชุดล็อกเก้าคู่นี่เห็นไหมครับตรงๆนะครับเป็นสูตรล็อกเก้าคู่นะครับถามาคือมาตรงๆนะพ่อเนาะ
ครับ
สองหนึ่งตรงๆ โอ้แม่นคักท่านผู้ชม อ่า เอา งวดนี้ได้เลยมันบ่พ่อสูตรล็อกนี่เฮ็ดได้เลย
ได้เลย
อ่า เฮ็ดได้เลยบ่ต้องรอ
เอาจังรอ
ออกปุ๊บเฮ็ดได้ปั๊บ
เฮ็ดปั๊บแล้วปุ๊บ
เก่าคู่คือเก่าบ่พ่อ
ก็คือเขานะ
เก่าคู่คือเก่าโอ้มื้อนี้ งวดนี้เป็นจังไดพ่อคิดว่าจะมาอีกบ่
มา
มา อืม มาแท้ เป็นสูตรล็อกเก้าคู่นะครับตรงๆนะครับนี่ ถามมาคือมาตรงๆนะครับ
อ่ะ เอาลงมาเขียน
อ่าลงมาเขียนพ่อว่าเอาพ่อ
เขียน
เขียนนี่ละใต้ต้นไม้โอ้ ยังนี่อุจจาระนกบ่พ่อ
นกพิราบ
นกพิราบ <laughs> พ่อว่าเขียนเลยมาท่าน เอาเดี๋ยวท่านผู้ชม
สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเด้อ
ใจเย็นๆพ่อแป๊บนึง
ใจเย็นๆพ่ออ่าขอ อีกก้อน
สาม
พ่ออยากดังเดี๋ยวพ่อ
วันที่หนึ่ง
จ้ะ งวดนี้จะดังอีกบ่พ่อ
ดัง อันนี้เขาเขาบ่ตลอด
ขันให้เขาเขาตลอด
เออ ออกออกบ่เกินสองมื้อออกสองวัน
หนึ่ง ธันวาคม
ค่ะ
หกเจ็ดหาพ่อมีตัวไหนพ่อ
สามสอง
สามสอง
สี่สาม
สี่สาม
ห้าหก
ห้าหกไอ้สี่สามละกะ
สี่สามสี่เอาห้าสี่
ห้าสี่นั่นพ่อเห็นว่า
เออ
ลืมสูตรเห็นว่าขันเบ้าเทาบ่ทักครับผม
ห้าสี่แล้วก็ หกห้า
หกห้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าแปดบนบ่พ่อ
เก้า
อ่า <laughs> เป็นสูตรบวกได้ท่านผู้ชมเบ้าเทาหู้เพราะว่าพ่อเพิ่นบอกเบ้าเทาแล้ว เก้าแปดมันบ่พ่อ
อ่าศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์บ่
เก้าแปด ศูนย์เก้าบ่พ่อ
เออศูนย์เก้า
อ่านั่น
หนึ่งศูนย์
อ่าศูนย์เก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์แมนท่านผู้ชม
จบหัน
จบ
มาเลยซุ่ม
มาเลย
มา
สูตรบ้าวเทาหู้ได้ท่านผู้ชมเด้อพ่อเพิ่นบอกเป็นสูตรบวกนะครับ
อ่า
พ่อเพิ่นเฒ่านะเพิ่นก็จะลืม
เออ
<laughs> เออแต่ว่าก็มาให้ฟังจากปากพ่อเน้นตัวใดพ่อ
เน้น ลักเก้าคือเก้านะอ่อนลักแปด
อ่า
ลักแปดลักเจ็ด
มีตัวใดเนี่ยตัวที่พ่อมักนี่มีตัวใดนี่นี่นี่มักตัวใดให้หาลอตเตอรี่ตัวใด
หันจนเตลี่นี่
อ่า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
สี่เก้ามาใส่กันเลย
สี่เก้าบ่มีเด้นี่นี่
บ่มีกระสร้างมันคือมันมา
อ่า อ่า
เออตัวเด่นตัวนอกมันมาตัวนอก
อ่าตัว ตัวนอก
เออ
เอา
ขันมาลักซีมันสี่เก้านะ
มันบ่มีสีนี่นี่พ่อสีมีแต่สีสาม
เออ หกเก้า
หกเก้ากับบ่มี
นั่นแหละจังว่ามันมันอันมันขันมันขึ้นไปจังที่จัง
อ่า
จังสิบ่เข้าซุมนี้
อ่าบ่ในในนี่พ่อจะเน้นให้ เอฟ ซี เพิ่นตัวใดสูตรตามสูตรนี่
เออเจ็ดอันเจ็ดหก
ครับวงเจ็ดหก
เออ
อืม
เจ็ดหก แปดเจ็ดเท่านั้นสองตัว
แปดเจ็ด
เออ
อืมเท่านี้
สองตัวเออเนี่ยซื้อ
นี่นี่
เออซื้อลอตเตอรี่ ตามโป้เลยรอบหนึ่ง
หา หาลอตเตอรี่ไปเลย
เออหาไปเลย
เก้าแปดบ่เน้นเลยมันบ่
บ่
ศูนย์เก้าบ่เน้น
เออธรรมดาซุ่มนี่
ตัวร่องตัวใดถ้าตัวร่อง
ตัวร่องอ่ะ
ถ้าเจ็ดหกกับแปดเจ็ดบ่มานี่
เอออัน หาชี
หาซี
เออหาชีตัวร่อง
หาซีตัวร่อง สัญจรเก้ามาแห้งนี้พ่อเก้าจะบ่มาบ่
มา
อืม
มาก็ยังว่าสี่เก้าเก้าสี่นั่นล่ะ
เอาสี่เก้าพ่อเพิ่นมา
เออคันมันมาเก้านั่น
เอา
คือ <laughs> คือมันมีลักเก้านะ
พ่อเพิ่นมา พ่อเพิ่นมากันเก้าสี่
เออ
เอาพ่อ
นั่นนะคันมามาตัวนี้เพราะว่ามันเขามา หาเรื่องขึ้นนี่
อ่าถ้ากันถ้าถ้ามาเก้าคือเก้าสี่
เออ
เอาท่านผู้ชมพ่อเพิ่นว่ากันเก้าสี่นอกสูตรเด้อนี่เด้อ
นอกสูตรซุ่มนี่
นอกสูตร
เออ
อืม
เพราะว่าขันมันมันจับบอกมันจับพ่อแล้วจะซุบอื่น
เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นคือเน้นเน้นให้นี่พ่อ
เออ
มันจะบ่มาตัวนี้บ่ งวดที่แล้วเน้นให้เก้าแปดนี่งวดนี้ก็มีเก้าแปดนี่นี่
เออนี่
อืม แต่ว่าพ่อเพิ่นให้กัน
นี่ละจังว่าขันขันมันมาก
อืม
นี่ละละเก้านี่ละ
ครับ
เน้น
ตรงตรง
ล่อง ตรงตรงไปเลย พ่อก็ดีซื้อตัวนี้คือกัน
อืม
ให้เขาไปซื้อว่ามันซุ่มเด็กน้อยเขาเมา
เน้นตัวนี้เล่นบ่พ่อ
เออ
อ่า
เฮ็ดล็อกไปทาเขาแล้ว
ครับ
เขาเมาไก่มือเขาเมาเราดอกซุ่ม
ล็อกบ่
ล็อกคือกัน
ชุดนี้บ่พ่อเก้าคู่นี่บ่
เออก็คู่ห้องนี่ละ
อืม
แต่ว่าก็เฮ็ดคือกันนี่ละแต่ว่าเขาไปแยกหาเอา
อ่า ครับ
เขามักตัวเด็กหาหาหาจับเอารถสูบันนี่
อืม ครับ
<laughs> คู่กูเป็นอยู่นี้
ล็อกเก้าคู่
อืม
อ้าวบ่าวเท่า
บัดนี้นะ ขันมาตำกัน
อืม
สามสองนี่ละขันมันขันมันมาตำมีตำเท่านี้
อ่า เอาคือจะมาดูแท้สามสองมาดูมาได้แท้
โอ้มันมาสามงวดก็มาดิ
อ่า มันคือจะมาดูมาได้แท้ละพ่อ
มันเออแต่ ห้าหนึ่ง มันออก สองสามสามสองล่างไม่เอา
อืม
ถือทั้งล่างทั้งบนเป็นไรสันปัญหามันมา
พ่อคือมองคำนี่เนาะท่านผู้ชมนี่เอา แคปหน้าจอนะครับพ่ออยากดัง เอฟ ซี ก็รอกระถาม นะครับเป็นสูตรบวกท่านผู้ชมนะครับสูตรบวก
เออ
อ่าบวกหนึ่งนะครับ ล็อกเก้าคู่ นะครับแต่ว่าถามาตัวนอกนี่ ถามาตัวนอกล็อกนี่คือเก้าซี โอ้ล่มท่านผู้ชมล่ม
อ่อน
สามสองสี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ดหก แปดเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ล็อกเก้าคู่ตรงๆถามาตัวนอกสุดที่เก้าซีถามาเก้าเป็นบ่พ่อ
ครับ
นี่ของพ่อเพิ่นมาตัวตัวร่องท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา มาสองหนึ่งนะครับมาสองหนึ่งนะครับ ของพ่อมาสองหนึ่งอืม
คือว่าผู้เฒ่ากับมีเงี้ยงมาน้ำกันนะ
อืม อืม
ฝันบ่พ่อหรือว่าจังได
ฝันนั่นนี่ฝัน
ผู้เฒ่ากับ
อืม
เล่เล่มาประกอบแถวเงา
ผู้ยิ่งมานำกัน โอ
ค่ะ
เออ้ คือซีนี่มมี
อ่า
มันมีมันมีครูแล้วซีนี่
อ่า
เออมันมัดที่เท่าเท่าเป็นเก้าแม่นว่าล่ะ
อ่า
ค่ะ
เออก็จะว่าเก้าซีดิ
ก็เลยเอาเก้าซีมานอกสูตร
ซีเก้า เออ
เป็นเลขฝัน
อืม อืม
เออแต่ว่า มันมีน้ำมันดวนมาหาตัว
อ่า อืม ก็เลยมักตัวนี้
เออ เดี๋ยวมันรุ่นบ้านถ้ามันมามาไม่
เอาคือจะมีมาใหม่อีกแล้วพ่อ
มาเด่นเอา มันสิมันสิเปลี่ยนศัพท์ดิ
<laughs> อืม
ขันมาบอกขันมาแม่นให้กลับ
อืม
ไอ้ความฝันนี่บ่
แต่ว่าความฝัน
โอ้ความฝันเห็นผู้เฒ่ากับผู้ยิ่งมากกับผู้ยิ่ง
เออ
อืม
แต่ว่าไม่ยิ่งออกหนาผ
โอู้
ชายน้ำก้น
้ คือใส่หมวกพ่อมันนี่จังไหนคือใส่หมวกรอปัน
โอ้ใส่ใส่อยู่ทั่วตัว
เออปันวัยรุ่นนะพ่อเนาะแต่ว่าถ้าถอดหมวกออกแล้วนี่โอ้
เออ มันห่อน มันห่อนนะ
เออ เออ
ได้ใส่ เย็น
อืม พ่ออายุจักปีแล้วพ่อ
เก้าสิบ
พ่ออายุเก้าสิบท่านผู้ชม
อืม
คือตรงกับเลขในล็อกเทละพ่อ
นั่นแหละจังว่า
เออ
เด่นใจตัวนั้นด้วย
อืม พ่ออายุเก้าสิบท่านผู้ชมนี่สูตรล็อก นับล็อกเก้าคู่พ่ออยากดัง อ่ะ
อันเจ็ดแปดนี่ก็แม่น
เอาพ่อ
เก้าสิบเอ็ดรถ
ไอ้เก้าแปดเก้าศูนย์งวดนี้บ่เด่นแม่นบ่
บ่
เอองวดที่แล้วเด่นเก้าแปดอยู่ดิ
เออ
อ่าแต่ว่างวดนี้ให้เด่นเจ็ดหกกับแปดเจ็ด
เออ
งวดที่แล้วก็เด่นแปดเจ็ด
เออ
ตัวร่องคือหาซี
เออ
บ่บ่วงบ่หาซีนี่
เอาใจสิว่องเนี่ยเนาะ
วงบ่
ว่องรถ
เออวงโลดพอว่าให้วงสามคู่คือเก่า
เออเออ เออ
เอาวงให้
เอามักเขาได้แท่งเอาบัตร
อืม
รถ
หาลอตเตอรี่เอา
ลอตเตอรี่หาลอตเตอรี่เอา
หาลอตเตอรี่เอา
เออมันสิยั่งบ่ท่อนละ
อืม อืม
เขาเอามาได้ดีเดี๋ยวนี้
โอ้ยพ่อบ่ดังดอกเจ็ดหกแปดเจ็ดนี่แต่ว่าถ้าเก้าแปดศูนย์เก้านี่ กับบ่ว่า
นี่นี่เลขอันอันอายุพ่อนี่
เด็กอายุพ่อ
อืม
อืมพ่ออายุ
มันลงเก้าศูนย์
พ่ออายุศูนย์เก้าเก้าศูนย์พ่ออายุเก้าศูนย์ผู้ใดมักแต่ว่าฐาน
เออ
ฐานนอกสูตรคือเก้าสี่
เออเก้าสี่
อ่าถามาคือตามความฝันพ่อเพิ่นว่า
อืม
ฝันผู้เฒ่ามากับผู้หญิง
อันนี้ เออมันมันมาแต่เมื่อเรียกออกแล้วนะ
อืม
เอา
อืม
บัดมาเฮ็ดมันบ่เข้ามันบ่มีแต่ที่กับที่
อ่า <laughs>
เอามันเป็นนอกเด่นตัว
อ่ะท่านผู้ชมนะครับเก้าคู่นะครับท่านผู้ชมไปหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้องวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพ่อเนาะ
เออ
อ่า
ใกล้เมื่อจังมาอีกมาหายังคู่
ไก่มืด อ่าปูบอยูมันนี่ อืม จังว่าโอ้มันนี่คือใส่เสียไล่
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นซุ่มตัว
เออเพิ่นเพิ่นว่าผ้าปูทั้งไหนไปหาหมอปุ่นนี่เพิ่นว่า อืม
พูดเลยละพูด
เอานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ ขอบคุณพ่ออ่าให้โชคให้หมานะพ่อเนาะวันนี้เนาะ
ให้โชคให้มัน
ให้โชคให้หมานะพ่อนะครับ
เออ ให้มัน
สูตรล็อกเก้าคู่ถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่พ่อเพิ่นเน้นให้นี่กะ อ่า เลือกเอาในนี่
แน่หันนะ
ในนี่ละท่านผู้ชมเก้าคู่
บนี้รัก
งวดที่แล้วก็มาสองหนึ่งตรงๆตัวกันคือเก้าสี่อืม
สิครับเอา
อ่าครับผมเอาพ่อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม นะครับเอาขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
พ่อเอา
สวัสดีครับ
ครับ
ให้โชค